สวัสดีครับ จะมาแนะนำเรื่อง ภาษาโคราชเขาเรียกเกี๋ยน ภาษากลางเรียก เกวียนอะไรเงี้ย กอไก่วอแหวน เกวนะตอนนี้เกี๋ยนก็ไม่มีวอแหวนภาษาโคราชนะครับ จะบอกเล็กน้อยว่าอันนี้มา ให้เด็กน้อยรู้จักนะเด็กน้อยคือเด็กน้อยสมัยนี้เนาะยังไม่รู้จักคำว่า เกี๋ยนคืออะไรเกวียนคืออะไร เกวียนก็คือภาชนะสมัยโบราณ ก่อนที่จะมีรถลารถเก๋งรถอะไรเนาะ มีจักรยานนะครับมีมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถสมัยผม2507 60กว่าปี เกิดมาผมก็เห็น เกี๋ยนเนี่ยเกี๋ยนเขาพูดภาษาโคราชเนี่ยเกี๋ยน ก็จะมีล้ออยู่สองล้อ แล้วก็จะมีเพลาเนาะ อันนี้ก็เป็นหมุนนะอันนี้เขาจะใส่ขอบ เหล็ก นะป้องกันอันนี้ก็จะเป็นไม้นะครับเนี่ยไม้ดัดนะครับเนี่ย ไม้แบบแก่นนะเนาะประดู่นะมั้งเนาะ ไม้แก่นแล้วก็ ทำเป็นเพลา แล้วก็วิ่ง เพราะฉะนั้นตัวที่ทำให้ ตัววิ่ง ก็คือตัวข้างหน้า ภาชนะที่ใช้ในการขับเคลื่อนก็คือ วัว สองตัว หรือไม่ก็ ควายตัวหนึ่ง วัวก็เรียกว่างัวนะ บ้านเองงัว หรือควายภาษาแต่ก่อนก็เรียกว่าควายเนาะ อันนี้ภาษาไม่หยาบนะครับภาษาโคราชจริงๆภาษาท้องถิ่นนะครับ อันนี้ก็ บัฟฟาโลนะก็คาว <laughs> อันนี้ก็ทีนี้ทำยังไงให้มันยึดกันอยู่ก็ใช้ตัวกระบะนะ ก็เรียกไอ้ตัวไม้ ผมเรียกว่าอะไร เป็นตัวยึดแล้วกันเนาะ คล้ายๆเป็นพื้น แล้วก็ ตีบับ บางทีก็ติดแล้วก็ทำควายตัวเดียวก็ ล็อกนะครับ แล้วตรงนี้ก็ถ้าคนภาคกลางนะครับภาคกลางก็มันจะมีเขาเรียกว่า จะมีเขาเรียกตีขึ้นฉลอมแบบนี้ กันฝนกันอะไรได้ คนก็นั่งแล้วตรงนี้ก็ให้ลูกเมียนั่ง หรือบรรทุกของ แต่ภาคกลางหรือภาคเหนืออะไรที่ขึ้นสูงๆก็มีครับไว้บรรทุกเขาบรรทุกอะไรสูงๆก็ได้ แต่ของโคราชที่ผมเห็นนะของอีสานเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ขึ้นอะไรมากมายก็ไว้นั่งแล้วก็เอาเข่าวางซ้อนๆๆๆแล้วก็เอาแล้วปักปักปัก นี่คือสมัย แต่ก่อนเขาว่าแต่ก่อนเนี่ย ต้องโฟกัสนะสมัยแต่ก่อนคือผมเกิดมาเนี่ย2500ผมเกิด2507เนาะ เกิดมา 7-8 ปี 3-4 ปีผมก็เห็นละลูกความกับไปเลี้ยงควายก็เล็กเนาะก็ลุงแก้วนะ ก็ ก็ขึ้นเกียน ขึ้นเกวียนเข้าไปใส่นาไถเห็นคนอื่นนะแต่บ้านผมไม่มีนะผมมีควายอยู่ 3-4 ตัวนะ ควายชิ้นน้อย <laughs> แล้วก็หรือควายเผือกควายดำเพราะนั้นก็เขาก็จะเอาไปเทียมเกียนหรือบ้านใครมีนะครับแต่ก่อนเพราะนั้นก็เป็นพาหนะ ของสมัยก่อนใช้ในการขนส่งขนย้าย พาหนะข้ามอำเภอข้าม จังหวัดสมัยแต่ก่อนเขาก็มี ที่ในหนังในห้อยทับนินนะเนาะ อะไรนะประมาณนั้นนะครับ นี่คือเกียน ภาษาเราเกียน เกียนออกเสียงเกียนนะ แต่ภาษาเกวียนนะเนาะ <laughs> วันนี้วันที่24 25 26สิ26พฤศจิกายน68ก็ เขาก็จะอนุรักษ์ไว้ตามที่ต่างๆตามวัดตามวาตามสถานที่ท่องเที่ยวตามอะไรนะ ในอยู่นานกมองวิว อาหารนี่สวยลองดูสถานที่สวยงามเลยแต่ให้เครดิตกันหน่อย ที่กินอาหารอร่อยครับ ครับ เพราะนั้นก็ มาเยี่ยมชม เกียน ถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ครับ แต่มันโยกแล้วนะมันจะพุอะไรที่ขึ้นนะครับ ถามว่า สมัยที่ มีจำลองให้ขึ้นไหมผมไม่ค่อยเห็นนะครับ อาจจะมีตามเขาอาจจะมีนะตามภูเขาแต่เดี๋ยวเขาใส่โมไซค์ <laughs> แต่ที่ยังเห็นจำลองคล้ายๆกันคือรถมาเมืองลำปาง ลักษณะคล้ายๆกันทิศทางเดียวกันทิศทางเดียวกันเอามานะครับ วันนี้วันที่26พฤศจิกายนเที่ยงครับ หากินข้าวแล้วอย่าอื่น ควรจะ เกียน ให้เด็กน้อย รุ่นปัจจุบันได้เรียนรู้ว่า พาหนะโบราณมันมีใช่จริง ผมขึ้นมาแล้ว เคยขนเข่าขนอะไรช่วยปู่ย่าตายายครับสวัสดีครับสวัสดีมีตังครับ ของแท้ของแท้ สวัสดีครับฮู้ฮู้อำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองตำบลเมืองปราสาทครับฮู้ฮู้